ค่ะคุณตาบุญค่ะ
เออสวัสดี <laughs>
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณต
ค่
สวัสดีค่
า
ะ คุณตาบุญสวัสดีค่ะ
ะ
ค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้ก็ได้เดินทางมาเยี่ยมยามถามข่าวคุณตาบุญเนาะค่ะ
แม่น
ก็ได้ยินข่าวมาว่าคุณตาบุญนี่ฝันค่ะท่านผู้ชม คุณตาบุญนี่เพิ่นก็เป็นอีกบุคบุคคลหนึ่งค่ะท่านผู้ชมที่ฝันแม่นค่ะ ก็เลยได้มาติดตามเรื่องราวความฝันของคุณตาบุญ คุณตาบุญนี่ฝันจั่งใดบอกให้ท่านผู้ชมมาฟังหน่อยค่ะ
ฝันว่าแม่ยายแก้วมันตาย
อืมค่ะ
แล้วก็ไปเบิ่งบ้านเลขที่มันนี่เด้อ
ฝันเห็นคนตายบ้านใกล้เรือนเคียงนี่บ่คุณพ่อ
เราตายแล้วล่ะ
โอ้ ตายแล้ว
ตายแล้วไปฝันเห็นแล้ว
ค่ะ
ขึ้นต่อวิกนั่นล่ะ
อืม
อืม
ต่อวีกเลย
ต่อวีกเลย
เออ มันสิเป็นหยัง
ค่ะ
อ๋อค่ะ
จะวะ
ฝันเห็นคนตายต่อวีกเนาะ
มา มาว่าจั่งใดคุณพ่อ
เอ๊ะ
มาหาคุณพ่อนี่เพิ่นมาว่าจั่งใด
ฝันเห็นแล้วซื่อๆนี่ติ
อ๋อ
ฝันเห็นซื่อๆบ่ได้เว้าบ่ได้จาอิหยังกันเลย
เออ บ่บ่ได้เว้าเลย
ฝันเห็นอันอยู่นี่เพิ่นก็มาอยู่นำกันบ่ในความฝันน่ะนึกไปจังได
บ่เราก็อยู่เรือนแล้ว
โอ
โอ
ฝันเห็นเพิ่นอ้ยู่เรือนเพิ่น
้ อืม
เออ
เพิ่นกลับมาอยู่เรือนจั่งซี้บ่
คุณ คุณตานั่นขึ้นไปหาเพิ่นแม่นบ่อยู่คนละเฮือนแม่นบ่
เอออยู่คนละเรือน
เพิ่นอยู่วะอยู่บ้านใดเพิ่นตายนะ
เอาก็แม่แม่ยายยืนนั่น
อืม
ที่เจ้าว่าจะไปหาน่ะ
อืม
อยู่บ้านเก่าแม่นบ่
บ่อยู่บ้านยางกลาง
อยู่บ้านยังกลางโอเมแม่ยายยืน
อืม
เออ
ค่ะค่ะ
เออ
เข้าใจแล้ว
ฝันเห็นเพิ่นอยู่เรือนเพิ่นบ่คะคุณตา
เออ ฝันว่าเราตาย ตายจั่งใดสิตายอีกตายเพราะแห้งว่า
อ๋
ตายแล้วตายอีก
ซั่นนะ
อเพิ่นฝันว่าเพิ่นตายอีก
เออ เออ
อ๋อ
อืม
เพิ่นได้อายุจักปีแล้วเพิ่นจังสิตายอีกค่ะ
ตอนตอนนั้นตายเนาะจักเป็นความจริงหรือบ่แม่นแต่ว่าลูกเต้าแล้วว่าเก้าสิบสามปี
อืม เก้าสิบสามปี
ค่ะ
บ่เคยบ่เคยคะนิ่งกับเราเลย
แต่หันฝันเห็นเนาะ
บ่บ่ได้คะนิ่งบ่ได้คิดแม่นบ่
บ่บ่ได้คิดบ่ได้คิดว่าพ่อเรานะ
บ่ได้คิดพ้อหน้า
ยังเว้นแค่เราก็บ่ได้คิดถึงเรานะ
อืม
แต่ได้ยังว่าฝัน
ยังเว้นก็เฮ็ดเวียกไปก็บ่ได้คิดหยังแม่นบ่
ฝันเมื่อหันเนาะมั่นใจว่าสี่สี่นี่แน่นอน มันก็เข้ากับเลขของนำเลขวิ่งนี่ล่ะ
ค่ะ
อืมค่ะ
ค่ะ
ฝันว่าเห็นผู้ลุงศิลป์ลุงศิลป์แล้วก็ตายแล้ว
ค่ะ
มันได้น้ำสอเขาได้ว่ามีสี่
อืม
นี่มันจะออกสี่ศูนย์ก็ว่าจั่งซี้
อ๋
อ๋อค่ะ
ค่ะค่ะ
อ
บ้านนี้อยู่มามือเลขจะออกคือมืออื่นเนาะข่อยฝันว่าข่อยจะจับขวด
ค่ะ อ๋อ
อืม
จับขวดข่อยไปบอกให้เขาฟังก็ขาฟังว่าสี่
ค่ะ
อ๋อ
แน่นอนเลย
ค่ะ
กล้วยเป็นสี่
มึงสิเอาหยังใส่ก็เอาใส่ถ้าเอาใส่สี่หกกับสี่เจ็ดข้อยได้ว่านะ
อืม
ค่ะ
ข้อยก็เว้าไปเสีย
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ มันก็มาอีหลี
มันเออมันก็มาอีกบักถามเพิ่นว่าบ่แม่นหรอก
ค่ะ
ค่ะ
ต้องสี่หนึ่งเพิ่นว่า
เพิ่นว่า
อืม
เพิ่นแปล
เออ เออ
ค่ะ
วันนี้
ต่างคนต่างแปล
ฝันต่องวดของคุณตานี่คุณตาฝันเห็นผู้เพิ่นตาย คุณตาไปบ้านเพิ่นบ่คะในความฝัน
เออก็ไปบ้านเพิ่น
ไปบ้านเพิ่น
จังหูว่าเพิ่นตาย
เอออยู่ว่าตาย
เป็นงานศพบ่คะหรือจั่งใดคือว่าตายแล้วตายอีก
เป็นงานศพแล้วของเราตายเนาะ
อื
ค่ะ
มันเป็นงานศพ
ม ตายแล้วตายอีกนี่คือจนได้จัดงานเลย
เออ
อืม
อ๋อคือจังตายอีกแล้วเจ้าของก็คืออยู่ในฝันน่ะนะ
ในความ ในในความฝันนี่ คุณตานี่สิฝันว่าเราตายตายจังไดตายแล้วเพิ่นว่า
อืม
เออ
แม่นบ่ค่ะ
อืม
เออจังซี่นะ
อืม ก็ก็เงือดแม่นบ่
เออก็เงิน
มีงานศพขึ้นได้จังไดอีกจังซี่บ่
แต่บ่ทันได้เบิ่งบ้านเลขที่แล้ว
ค่ะ
อืมคุณตาบ่บ่รู้บ้านเลขที่เพิ่นบ่คะ
บ่ไปไปมาอยู่ก็ลองกัน
ค่ะ
ค่ะค่ะ
อืม
ค่ะก็จั่งใดก็เดี๋ยวก็สิมาติดตามบ้านเลขที่เพิ่นอีกเทื่อหนึ่งเนาะค่ะคุณตา
เออ ไปนี่ถามจักก็ว่าเคยไปหากัน
ค่ะ ค่ะ
ค่ะหรืออยากรู้ก็
ค่ะ
เออไปถามดู
ถามใต้คอมเมนต์ก็ได้ค่ะท่านผู้ชม เดี๋ยวทางแอดก็สิตอบใต้คอมเมนต์ค่ะ
โอ้
บัดนี้คือในความฝันนั้นคุณตาไปจั่งใดมาจั่งใดคือได้ไปเห็นงานศพเพิ่นคือได้ไปบ้านเพิ่น
ก็บ่รู้คือกัน แต่ว่าว่าหั้นไปพ้อนี่จักไปอิหยัง
ค่ะแต่ว่าหันเห็นบ่ค่ะ
ไปพ้อซื่อๆ เออหั้นเห็น
ค่ะ
ไปพ่อก็ว่าโอ้ยแม่ใหญ่น่ะตายแล้ว
แม่ใหญ่แก้วตั่วนี่ว่า
อืม
ตายแล้วคือตายอีกจังซี่บ่
คือตายอีก
เออ ก็ก็เห็นแล้วอยู่ได
ค่ะ
เห็นแล้วก็คือแล้วย่างอยู่นะ
ค่ะ
แต่ว่าว่าตายแล้วนะความ
อืม
อืม
หมายมัน
ค่ะ
ในความฝันนั่นเห็นคุณยายอยู่แต่ว่าผัดแนมไปในเรือนเพิ่นผัดเป็นงานศพเพิ่นอยู่
<laughs> เออ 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 เพิ่นเพิ่นเพิ่นตายแล้วนะ
อืม
ก็คือจั่งเห็นย่างอยู่นะ
ก็แปลกเนาะค่ะท่านผู้ชม
เออ ความฝันจั่งใดแล้ว
แปลกหลายค่ะ
ตายแล้วตายอีก
ตายแล้วตายอีกตายสองเทื่อสามเทื่อ
เออ
ค่ะ
แต่ว่าก็ยังเห็นอยู่แต่ว่าก็เขาว่าตายเนาะค่ะคุณตา
เออ
บัดนี้ คุณตานี่ฝันจั่งใดอีกบ่คะหรือฝันเท่านี้เรื่อง
บ่บ่ทันฝัน
ฝันเท่านี้เนาะค่ะ
คืนเมื่อคืนบ่บ่ฝัน โอ้ คืนนี้ฝัน เห็นเรือน อั่น มุงบ่ทันได้หลบ
อืม
บ้านหลังนั้นว่า
ค่ะ
มุงบ่ทันได้เบิด
เออบ่
มุงบ่ทันแล้ว
เออบ่ได้หลบมันจั่งซี้นะ
อืมแต่ว่ามุ่งแล้วแต่
บ่ได้เอาหลบใส่
บ่ทันได้ปิด
ว่าลบ
โอ้
ลบ
บ่ทันน่ะปิด
เออบ่ทันได้
บ่
ค่ะ
ปิดหลบ
ได้ปิดทางกลางเนาะค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวไปทางใต้ อันท้องจั่งซี้นะ
ค่ะ
ค่ะ
คือจั่งเขาส่งเฮ็ดเพิ่งเคิงออกไปนะ
อืมค่ะ
แต่เขาว่าจักสิร้ายสิดีเนาะเขาว่าข้อยนี่ล่ะจ้างเขาเฮ็ดว่าง่ายซะ
ค่ะ
อืม ค่ะ
คำว่ากันมาบ่แม่น
เรือนไผคุณตาที่ฝันเห็น
ก็เรือนข้อยนี่ล่ะ
โอ
แต่
้
อืม
ว่าข้อยจ้างเขามาว่าซั่นซะ
อืม
จ้างมาเฮ็ด
แต่มุงท่านแล้ว
จ้างมาเฮ็ด เฮ็ดบ่ทันแล้ว
ลบบ่ท่านใส่
ดอกบ่ทันใช้ผู้เดียวคันไปยังฟางอยู่
ตรงกลาง ค่ะ
ค่ะ
บ้านเลขที่คุณตานี่บ้านเลขที่เท่าใดคะ
หนึ่งสองหก
หนึ่งสอง
หนึ่งสองหก
แต่คันข้อยฝันเห็นเรือนเห็นหยังนั่นน่ะคือวิกรมันเป็นหกอีหลี
ค่ะ
แต่ว่ามันออกสี่หก
อืม
เป็นหก
ฝันมารอบ
ช่วงช่วงนั้นมันฝันเกี่ยวลุงศิลป์แล้วก็พ่อเจ้าของเนาะ
ค่ะ
พ่อเจ้าของมันมาติดประตูให้ติดบานซอย แต่ว่าเป็นเรือนข้อยนะ
ค่ะ
ค่ะ
ติดซอยพ่อเราก็ตาย
อืม
เรือนมันเป็นหก
ค่ะ
ก็เป็นอีหลีคุณตา
นี่ล่ะ มันก็เป็นตัวมันออกสี่หก
อืมมันออกสี่หกเนาะ
แต่ว่ามันหันให้เราจับจุดบ่ได้
ค่ะ
การฝันเราจับได้สี่แล้วก็มาได้อีกตัวหนึ่ง
ค่ะ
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 มันเอาใส่กันบ่เป็น
ค่ะ
ค่ะ ค่ะก็ให้ท่านผู้ชมนี่พิจารณาเบิ่งเนาะคะแล้วอายุคุณตานี่จักปีแล้วคะ
เจ็ดสิบสามปี
เจ็ดสิบสาม ค่ะท่านผู้ชมก็ ก็ให้ท่านผู้ชมนี่พิจารณาเบิ่งค่ะ
เป็นพี่ลูกสีปีหนึ่ง
ค่ะ
คุณตาเพิ่นก็ฝันสองมื้อซ้อนค่ะท่านผู้ชมก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณคุณตาหลายๆค่ะที่มาให้แนวทางตัวเลขความฝันกับท่านผู้ชมของเราก็ขอให้คุณตากับท่านผู้ชมนี่โชคโชคหมานหมานร่ำร่ำรวยๆกันทุกผู้ทุกคนค่ะขอบคุณค่
เออหวัดดีหวัดดีห
ค่
ะ
วัดดีห
ค่ะ
ะ
วัดดี
สวัสดีค่
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ะ ค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ก็มาเบิ่งตัวเลขของ คุณพ่อบุญเนาะค่ะเนาะเก้าสาม ค่ะ ประจำงวดวันที่ หนึ่งพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกค่ะ ฝันเห็นญาติพี่น้องบ้านใกล้เรือนเคียงค่ะท่านผู้ชม ฝันเห็นเพิ่นตายไปแล้วค่ะ แต่ว่าก็มาฝันเห็นในความฝันนั้นฝันว่าเพิ่นตายอีกว่าซั่นจัดงานศพพร้อมค่ะท่านผู้ชม แต่ว่าในความฝันเพิ่นก็เห็นคุณยายนั่นยืนอยู่ เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะนี่ก็เป็นเรื่องราวความฝันของคุณพ่อบุญที่เพิ่นนำมาแบ่งปันในมื้อนี้ค่ะก็ให้ท่านผู้ชมทางบ้านเอาไปเป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลค่ะ ขอบคุณท่านผู้ชมที่กดเข้ามาเบิ่งกดไลค์กดแชร์กดติดตามค่ะ ให้มีแต่ความสุขความเจริญค่ะ คิดหวังสิ่งใดก็สมความปรารถนาทุกอย่างค่ะถือเลขรวยๆกันทุกคนเนาะค่ะเนาะโชคดีกับตัวเลขของคุณพ่อบุญค่ะกะให้ท่านผู้ชม โชคโชคหมานหมานนำกันเนาะค่ะเนาะสุดท้ายนี้กะสิลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้ค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ